คืออย่างในช่วงเทศกาลปีใหม่เนี่ยในวันเทศกาลปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ตรงเนี้ยนะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ถึงวันที่หนึ่งที่เราจะจัดกิจกรรมภายในสวนสัตว์ของเราเนี่ยซึ่งมีกิจกรรมมากมายเนี่ยเราคาดว่านักท่องเที่ยวจะมาใช้บริการเราเนี่ยไม่ต่ำกว่า สองหมื่น คน ต่างชาตินะครับ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เป็นท่องเที่ยวที่เป็น ทั้งชาวรัสเซียและชาวไต้หวันที่มาใช้บริการของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวก็ประมาณ ทั้งสองชาติเนี่ยประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของนักท่องเที่ยวทั้งหมดที่มาต่อปีในปี สองพันห้าร้อย หกสิบหก เนี่ย มีนักท่องเที่ยวทั้งหมดเนี่ยประมาณ เก้าแสน กว่าคนตรงนี้นะครับแล้วก็เราเราคาดหวังว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวไม่ต่ำกว่า หนึ่งล้านคนที่จะมาเที่ยวสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับปัจจุบันเนี่ยเทรนด์ของการท่องเที่ยวเปลี่ยนแปลงไปนะครับนักท่องเที่ยวทั่วไปเนี่ยใช้ที่เข้ามาใช้บริการเนี่ยค่อนข้างจะ ท่องเที่ยวแบบธรรมชาติมากขึ้นนะครับมามีกิจกรรมต่างๆนานาภายในสวนสัตว์ที่เป็นกิจกรรมที่รักสิ่งแวดล้อมนะครับอย่าง วันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด ธันวาเนี่ยสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเองเนี่ยเราจัดกิจกรรมกางเต็นท์ดูดาวส่องสัตว์ป่าด้วยนะครับตรงนี้เราก็มีพื้นที่สำหรับให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามากางเต็นท์ในการใช้บริการต่างๆนะครับแล้วในวันที่หนึ่งมกราเองเนี่ย เราก็ ยกเว้นค่าผ่านประตูให้กับเด็กนะครับเด็กที่มีอายุไม่เกิน สิบสอง ปีหรือส่วนสูง ไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบห้า เซนเนี่ยเที่ยวสวนสัตว์ฟรีในวันที่หนึ่งมกราที่จะถึงนี้ตรงนี้ครับปัจจัยที่ทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมาเที่ยวสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเพิ่มมากขึ้นในช่วงเทศกาลปีใหม่นะภาคตะวันออกเองนะครับก็มีการส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นการจัดกิจกรรมเขาดาวทั้ง ที่พัทยาและบางแสนทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาเที่ยวชมภายในสวนสัตว์เปิดเขาเขียวมากขึ้นระหว่างการที่จะไปเขาดาวที่บางแสนหรือว่าเขาดาวที่พัทยามาอาศัยช่วงกลางวันเนี่ย เข้ามาทำกิจกรรมภายในสวนสัตว์ ก็เป็นแหล่งพักผ่อนทางธรรมชาติที่ที่ไว้คอยต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับใครชลบุรีเองเนี่ยเรามีมากมายตั้งแต่ทะเลภูเขาน้ำตกครบครันตรงนี้ครับ ถ้านักท่องเที่ยวสนใจที่จะมาเที่ยวสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับก็ทางสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเนี่ยยินดีให้บริการทุก เวลานะครับเรามีทั้งกิจกรรมในภาคกลางวันนะครับชมสัตว์ในตอนกลางวันและกิจกรรมในการชมสัตว์ในภาคกลางคืนไนท์ซาฟารีเรามีทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ นักท่องเที่ยวสามารถ ติดตามนะครับหรือว่าสอบถามได้ผ่านทางแฟนเพจสวนสัตว์เปิดเขาเขียวได้ตลอดเวลาครับผม